เลี้ยงของหัวหน้าค่ายเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาเลี้ยงของตัวเองบ้างนะครับ ได้ตู้นี้มาบากจะบอกว่า ถูกมาก ตู้มือสองครับ ถูกมาก แต่ตอนยกไม่ไหวแน่นอนคนเดียวพอดีวันก่อนเขามาส่ง เลยเอา ได้ทีละสามตัวครับ นี่ ตอนเช้าตอนเช้าผมเลี้ยงไปแล้วนะครับรอบหนึ่งผมวนน้ำไปแล้วแล้วก็ ให้ไล่ไปแล้ว ประมาณตัวละครึ่งชั่วโมง นี่ตอนบ่ายผมก็ให้ไล่เบาๆอีกสักหน่อยครับตอนเย็น นะครับ วิธีเลี้ยงของผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ผมเลี้ยงห้าวัน พักสองวันนะครับ ออกกัด เนี่ยนะครับ ดูนะครับ มันไล่แล้ว ตอนนี้มันปลามันยังไม่ไม่ไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับเพราะปลาเพิ่งเริ่มเลี้ยง แต่เดี๋ยวถ้าเราเลี้ยงใกล้จะครบ ครบตามสูตรที่ที่เราใช้นะครับปลามันก็จะแสดงอาการ พร้อมกัด ปลามันเต็มที่นะครับมีความเต็มที่เขาเรียกว่าปลามันพร้อมพร้อมกัด ตอนนี้มันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่ดูจาก อาการของปลานะครับเราดูของอาการตัวปลาเป็นหลัก ตรงนี้ก็มีปลาเบอร์เดียวกันนะครับเป็นปลาเบอร์เดียวกันปลาเบอร์นี้ มีสีม่วงแดงสีเขียวแดงสีเขียวดำนะครับ จะออกบ่อนวันอาทิตย์ ตอนนี้เป็นปลาผ่านปล้ำที่บ้านนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งเขา จับส่งขายไปก็บอกผลงานดีมาก เป็นปลากัดหางจัดๆนะครับ เป็นปลากัดหางจัด แต่ว่า เราต้องออกบ่อนก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ เพื่อความสบายใจนะครับ ก็เทสออกบอลไม่ต้องแพงกว่านะครับไตเวทก็เริ่มสตาร์ทเทเล่นสักสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คงจะไม่สู้ถึงหลักพันนะครับ แต่ถ้าเราผ่านเวทสามร้อยห้าร้อยแล้วเนี่ยเราก็ดูปลาเราว่า จะสู้เขาได้ในประมาณราคาไหนนะครับ ถ้าดูดีก็อาจจะขยับขึ้นไปที่หลักพันนะครับ ถ้าผ่านบ่อนแล้วดูดี ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านบ่อนแต่ผ่านปล้ำที่บ้านนะครับแล้วก็ผ่านทาง พี่เขาอีกคนหนึ่งเขาจับส่งไปขายเขาบอกว่าชนะเก่ง แต่เรายังไม่เห็นนะครับเราเห็นแค่ปล้ำอย่างเดียว ฝากติดตามช่อง YouTube กันไว้นะครับจะมีอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีการ ถ่ายคลิปเวลา สัมภาษณ์ซุ้มกัดอ่าซุ้มกัดหรือว่าเวลาผมไป จับปลาที่บอเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่าย คลิปเอาไว้มาลงอัปเดตนะครับปลาสายนครปฐมเผื่อ เป็นแนวทางให้ ให้คนที่ เรียกง่ายๆว่า คนที่อยากซื้อสายตรงกับบ่อเองนะครับจะได้รู้รายละเอียดมากขึ้น เพราะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากจับผ่านคนคัดปลาอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางทีคนคัดปลาเนี่ย เขาก็แบกรับความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะบางทีปลาเนี่ยมันจับมาแล้วมันมีการลดการอะไรเนี่ยครับ บางทีคน คุณปล้ำสิบคอกบางครั้งคุณยังไม่เจอเลยครับบางครั้งปลาปล้ำค่าปลาปล้ำที่คุณหมดไปเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่แล้วแต่คุณยังไม่เจอตัวดีเลยครับมันไม่ใช่หาง่ายนะครับ ปลากัดเนี่ยปลากัดตัวที่เก่งจริงๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้หาง่ายเลยผมบอกตามตรงเพราะว่าเนี่ย ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ เมืองกาญเนี่ยแล้วก็ออกกัดปลาที่นครปฐมเนี่ย เอาปลามาปั้มเนี่ย ปั้มปั้มไปหลายคอกมากยังไม่เจอแบบที่แบบผมแบบ แบบว่าผมชอบที่สุดนะครับชอบถึงที่สุด ยังไม่เจอเลยชุดนี้ชอบครับชอบแต่มันเป็นปลากัดแผลเดียวเป็นแผลหางอย่างเดียวมันไม่มีแผลประกอบ ก็เลย คิดว่า ถ้าปลามันมีแผลประกอบนะครับมีหางมีหูอะไรเงี้ยจะคู่ต่อสู้จะเจ็บตัวเร็วถ้าเรากัดหางอย่างเดียวก็ดีครับแต่ว่า แล้วแต่สไตล์คนชอบแผลไหนนะครับ นั่นนะครับ ก็ดูเวลาพาดเนี่ยดูนะครับดูดู เนี่ยครับดูมันไล่กัดนะครับมันไล่กัดพานไล่กัด พานจนว่าปลาของเรา ดูแล้วมัน ไม่กัดนะครับดูแล้วมันไม่ไล่แล้วมันอยู่นิ่งมันจะก่อวอร์ดแล้วนี่เราต้องตักขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะอ้อนตัวเมียเนี่ยนะครับดูมันไล่ ไล่ไล่ ไล่แล้ว บางคนเขาไม่ให้ไล่นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขี้ยวมันไม่คมแต่ผม ผมว่า มันไล่ปลาเนี่ยมันได้ประโยชน์หลายอย่างหนึ่ง คือได้กำลังนะครับ ได้กำลังตัวปลาเราแข็งแรงแล้วก็สอง ปลาเราเนี่ยจะดุอ่าถ้าเราไล่เนี่ยดุแต่ผลเสียมันก็มีนะครับผลเสียก็คืออย่างที่ว่าก็คือ บางทีปลาเราเนี่ยมันกัดโดนลูกไล่เยอะทำให้เขี้ยวไม่คมหรือบางทีเนี่ยเวลามันไล่กัดลูกไล่เนี่ย อาจมีจังหวะพลาด ไล่กัดไปโดนเหลี่ยมโดนอะไรเงี้ยครับทำให้ปลาเราปากเจ็บเนี่ยครับผมจังหวะมันวิ่งไล่ นะครับ มือใหม่ที่จะหัดเลี้ยงซักมาสอบถามได้นะครับ ทางทาง Facebook เลยเพราะว่า เออผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ว่าเซียนนะครับ แต่พอเลี้ยงออกกัดได้ถูกๆนะครับ Facebook ก็กวางสายกัดนะครับ ฝากติดตามกันด้วย เอานะครับ อ๋อเดี๋ยวเนี่ยหลังจากเราไล่เสร็จนะครับเดี๋ยวบอกวิธีการไปเลยเราไล่เสร็จเราก็ตักขึ้นเหลี่ยม ขึ้นเหลี่ยมที่เราจะเลี้ยงที่เหลี่ยมที่มันอยู่นะครับตักขึ้นเหลี่ยมแล้วก็เราเปิดพอง เปิดพองจนปลามันดุสุดๆนะครับให้มันดุให้มันแบบดุจน ดุจุดจัดนะครับถึงจะปิดแล้วก็พัก พักให้หายเหนื่อยแล้วก็ให้กินลูกน้ำให้กินเหยื่อนะครับผมว่าให้กินลูกน้ำ ลูกน้ำเนี่ยให้กินถ้าเป็นลูกน้ำใหญ่เนี่ยสำหรับผมผมให้กินประมาณห้าถึงหกตัวนะครับผมให้กินเยอะ เพราะ เพราะว่าที่ผมให้กินเยอะเพราะ เพราะ ปลาเนี่ยผมเลี้ยงค่อนข้างหนัก อ่า ผมก็เลยมีความคิดว่ามันก็เหมือนนักมวยครับถ้าเรากินไม่อิ่ม เรากินไม่อิ่มเราก็จะไม่มีแรงไปชกอ่าผมคิดอย่างนั้นนะครับแต่เราก็ดูตัวปลาเราด้วยนะครับถ้าปลาเราอ้วนก็ไม่ต้องให้เยอะก็ได้ แต่ถ้าปลาเราไม่อ้วนไม่มีอาการอ้วนเนี่ยให้กินให้อิ่มครับดูท้องมันป่องๆนะครับประมาณถ้าลูกน้ำใหญ่ก็ประมาณห้าตัวหกตัว แล้วแต่นะครับแล้วแต่ เอานะครับฝากติดตามคลิป YouTube กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ